สินค้าที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่อเมริกาคือ เครื่องตัดหญ้าค่ะ มาดูรายงานเมื่อ2 ปีที่แล้ว เขาขายเครื่องตัดหญ้าไปประมาณ 9 ล้านกว่าเครื่องค่ะ มาเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจมาช็อปกันเลยค่ะ
นี่6,000กว่าเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ใหญ่แข็งแรงน่าดูเนาะ ว้าว 5,999 เหรียญเลยอะ 3,000กว่า นี่ 7,000กว่า 799 แฟนซีเนาะ ตัดหญ้าแบบนั่งขับเกือบ 3,000 เหรียญ 2,099 อยากได้สักคันไหมเนี่ย ว้าว มีหลายราคานะ 2,700 4,000 4,000 กว่า 4,400 ใหญ่เลยอ่ะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าเนาะ 2,490 ตั้งแต่ใหญ่ไปถึงเล็ก Craftsman 2,000 กว่า อันนี้ถูกหน่อย 1,500 อย่างนี้แค่ 1,900 Make in USA ไหม Make in USA Craftsman ว้าว
มาแวะชม Electric Golf Cart กันหน่อยค่ะ ราคาเกือบหมื่นเหรียญเลย
สวยจัง Big Electric Golf Cart นะ ราคาเกือบหมื่นเนี่ย ราคาเกือบ300,000กว่า นั่งได้หลายคนเลย เต็มที่เลยนะ เกือบหมื่นเหรียญ 9,999